อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้ จะมาแนะนำอ่า วิธีการทำไตเติลตัวหนังสือนะฮะด้วยเทคนิค Write On นะครับในโปรแกรม Premiere Pro นะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนเผื่อใครยังไม่เข้าใจว่า Write On มันคืออะไรนะฮะอ่ะลองดู เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นการ เหมือนกับว่าทำเอฟเฟกต์ให้ตัวหนังสือมันวิ่งเหมือนเหมือนเรากำลังเขียน ตัวอักษรลงไปในวิดีโอนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่า นะเดี๋ยวขออนุญาตโละก่อน อ่ะ อันดับแรกเลยนะฮะ สมมุติว่าเนี่ย อ๋อเราเริ่มตั้งแต่แรกเลยดีกว่า เดี๋ยวเริ่มใหม่หมดเลย นะฮะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่าอันดับแรกเราเปิดโปรแกรม Premiere Pro ขึ้นมานะครับ เรากด New Project นะฮะ กด New Project ขึ้นมาแล้วเราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ไปเลยฮะอะไรก็ได้ในที่นี้ผมตั้งว่าฟอนต์ธรรมดาก็กัน อ๋อ ซ้ำฟอนต์หนึ่ง อ่ะ พอหน้าต่างอย่างนี้มันขึ้นมาแล้วให้เรามาที่ไฟล์ New แล้วก็เลือกมาที่ Sequence นะครับ ก็จะเป็นการ add new sequence อ่าหรือ เป็น พื้นที่สำหรับการทำงานของเราขึ้นมานะฮะ เราก็ตั้งชื่อ sequence ไป ให้ตรงกับโปรเจกต์ก็ได้ครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกที่ Digital เอส แอล อาร์ นะฮะ ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ โอเค อ่ะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เรา import ในตัว ของวิดีโอนะครับ ที่เราจะ เอามาใช้ทำเนี่ย เข้ามานะครับ ในโปรเจกต์ของเรานะฮะ ในที่นี้ผมก็จะใช้วิดีโอเจ้า วิดีโออันนี้ นะฮะ เราก็โยนมันลงมาในไทม์ไลน์เลยครับ อันนี้เราก็ เลือกตัดเฉพาะช่วงที่เราต้องการใช้นะฮะ ถ้าลด จะลบเสียงทิ้งเราก็ unlink เสียงกับภาพแยกออกจากกันไปแล้วก็ลบนะครับ ต่อมา อ่า เราได้วิดีโอมาแล้วนะฮะ ต่อมาครับ เราก็มาในส่วนของ new item นะครับ เนี่ยฮะ ด้านล่างซ้ายนี่นะครับ คลิก new item ขึ้นมานะฮะ เลือกไปที่ title นะครับ คลิก title ขึ้นมามันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ ให้เรากดโอเคไปเลยนะฮะ อ่า พอเรากดโอเคออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีหน้าต่างในส่วนของ title ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถกดที่ตัว T นะครับ เพื่อเป็นการ add ตัวหนังสือลงไปในเจ้าหน้าต่าง title นี้ของเรานะฮะ ก็คล้ายๆ Photoshop เลยครับ เราก็พิมพ์ไปเลย เราคลิกไปเสร็จเราก็พิมพ์ไป ในส่วนของ Type ตัวอักษรนะฮะ เราก็จะเลือกทางจากทางด้านขวานี้ก็ได้ หรือจากด้านบนนี้ก็ได้นะฮะ เราก็เลือกดูให้มันเป็นตัวเขียนสวยๆก็ได้ อ่ะ สมมติในที่นี้ผมเอาเป็น ลองเอาเป็นตัวเขียนแบบนี้แล้วกันนะฮะ เราก็มาขยายไซส์ตัวอักษรนะฮะ โดยดูช่องด้านบนนี้ก็ได้ครับ ตัว T สองตัวซ้อนกันเนี่ย เราก็เลื่อนไปทางขวาคือการขยายนะฮะ เลื่อนไปทางซ้ายคือการลดขนาด หรือใครจะกดชิปคลิกแล้วก็ย่อขยายที่ตัวนี้ก็ได้นะฮะ เนี่ยตัวกรอบมันเนี่ยได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ ลองเอาประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตลองเว้นช่องไฟตัวระหว่างตัวอักษรนิดนึงครับ โดยมาที่เนี่ยฮะ ตัวอักษร วี เอ นี่นะครับ เลื่อนไปทางขวาครับ ขยายช่องไฟมันนิดหน่อยฮะ ไม่เยอะมาก อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนฟอนต์หน่อยดีกว่า ใช้ฟอนต์เดิมดีกว่า อ่ะ ในที่นี้ผมจะใช้ฟอนต์อันนี้นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้า อ่า ในขั้นตอนต่อไปมัน มัน มัน มันจะต้องมีการเหมือนคล้ายๆกึ่ง กึ่งกึ่งกับการ Mark Layer เป็น มันจะเป็นตัวสีขาวนะฮะ ทีนี้เราอยากให้เรามองตัวอักษรเราชัดขึ้นชั่วคราว เราก็มาปรับให้มันเป็นสีเขียวก็ได้ฮะ เสร็จแล้วเราก็กดปิดส่วนของ Title ไปก่อน จากนั้นให้มาใน Panel ของ Project นะฮะ ลาก Title ที่เราทำตัวอักษรเนี่ยขึ้นมาวางเหนือ อ่า Layer ของวิดีโอนะฮะ เราก็กะวางตำแหน่งพอประมาณไปก่อน อ่า ขั้นตอนต่อไป ระหว่างนี้เนี่ยเราจะกลับมาที่ โปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์แล้วมาที่นี้ กด New Item ขึ้นมาครับ แล้วเลือกที่ Transparent Video นะฮะ ปึ๊บ กดโอเคเลยครับ อ่า เราก็ลากไอ้เจ้า Layer วิดีโอเปล่าเนี่ย ขึ้นมาไว้เหนือเจ้าตัว title อักษรนะฮะ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ Effect นะฮะ ให้พิมพ์คำว่า Write on นะฮะ แล้วเราก็ลากเจ้า write on effect นะฮะ มาไว้บนเจ้า transparent video นี่นะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตว่ามันยังไม่เห็นอะไรนะฮะ จากนั้นให้เรามาอยู่ตรงที่เมนู Effect Control นะฮะ ด้านบนนี้นะครับ Effect Control ด้านบนเนี่ย เราก็จะสังเกตเห็นในส่วนของ write on effect นะฮะ ให้เรามาปรับขนาด brush นะครับ brush เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นวงสีขาวสังเกตในช่องตัวอย่าง preview ด้านขวามือนะฮะ เราก็ปรับขนาดของ brush เนี่ยให้มัน ใหญ่อ่า พอประมาณนะฮะ พอที่เราคิดว่ามันจะสามารถ ลากเส้นไป ตามอ่าไปปิดทับตามตัวอักษรของเราได้นะฮะ ในที่นี้ผมก็จะใช้ประมาณสัก ถ้าตัวอักษรหนาหน่อยผมก็จะใช้ประมาณสักอ่าสี่สิบอะไรประมาณนี้ฮะ เป็นคร่าวๆ แล้วก็ ในส่วนของ Stroke Length เนี่ย ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่า ห้าจุดศูนย์ Brush Brush Spacing เนี่ย เราก็ใช้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะ โอเค จากนั้นนะครับให้เรากลับมาคลิกที่ เนี่ยครับ ที่คำว่า write on นะฮะ พอเราคลิกมาแล้วเนี่ยให้เราเลือก ลากไอ้เจ้าตัวแปรงนี้มาเลยฮะ มาที่จุดเริ่มต้นของตัวอักษรของเรานะครับ ให้จากนั้นให้เรามาดูด้านซ้ายมือนี้นะฮะ ตรง Effect Control นะครับ ตรง Brush Position นะฮะ ให้เราติ๊กที่นาฬิกา หนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นการ mark จุดเริ่มต้นมาหนึ่งทีนะฮะ ในที่นี้เราจะทำทีละ key frame นะฮะ ซึ่ง มันจะใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวลองทำให้ดูนะ ขออนุญาตปรับหน้าต่างซูมเข้าไปก่อน อ่ะ พอเรา add key อ่า keyframe แรกลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะฮะ อ่า ให้เรากดใช้ cursor ลูกศรที่คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนไปทางขวาหนึ่งที เดี๋ยวนะฮะ อ่า มันก็จะไปอีกหนึ่ง keyframe นะฮะ อ่า จะซูมให้ดู กดหนึ่งครั้ง ลากไอตัวกลมๆเป้าหมายเนี่ยฮะมาหนึ่งครั้ง กด cursor ไปทางขวาหนึ่งครั้ง ลาก keyframe มาหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า เราก็ไล่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติเราคลิก อ่า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันจะมีโผล่ขึ้นมา นี่เราก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆ ไปทีละคีย์นะฮะ เนี่ยฮะ บางทีเราคลิกแล้วมันจะเป็นเส้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ Pen Tool แหละครับ มันก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ เราก็ลากมันขึ้นมาต่อจากเส้นก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วเราก็กลับมาคลิกที่ไอ้เป้ากลมเนี่ยครับ แล้วเราก็ลากต่อกึ๊บ อ่า กึ๊บ นะฮะ ไปทีละ keyframe นะครับ ขั้นตอนนี้จะเหนื่อยหน่อยฮะ อ่า เราก็จะลากมันไป ตามตัวอักษรของเรานะฮะ โอเค เวลาเราไปที่ตัวอักษรต่อไปก็เหมือนเดิมครับ เราคลิกขวาที่ อ่า เพื่อเลื่อน keyframe ไปหนึ่งจุด แล้วเราก็ลากมันมาที่อีกตัวอักษรหนึ่งเลยฮะ พอลากมาเสร็จแล้วเราก็กด cursor ไปทางขวานะฮะ เอ้ย กดคีย์บอร์ด ปุ่มไปทางขวานะฮะ แล้วเราก็ลากเหมือนเดิมครับ ทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆครับ จนครบทุกตัวอักษรนะฮะ เดี๋ยวอาจจะมีการเร่งวิดีโอนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย อ่า โอเคครับ <coughs> พอเรา อ่า เดินไอ้เจ้าตัว Write On เสร็จครบทุกตัวอักษรแล้วเนี่ย ให้เรามาในส่วนของ อ่า เจ้า เอฟเฟกต์ ในช่อง อ่า ช่องซ้ายมือล่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เราพิมพ์ว่า track นะฮะ พิมพ์สั้นๆก็ได้ครับ พิมพ์ว่า track แล้วเราก็จะเจอในส่วนของเจ้า track matte key นี่นะฮะ ให้เราลากเจ้า track matte key เนี่ย เข้ามาในส่วนของตัวอักษร title นี่นะฮะ ใน layer ของ title นี่ครับ ลากลงมาครับ อ่ะ พอเราคลิกลงมาแล้วเนี่ย ในส่วนของ Effect Control เนี่ย มันก็จะขึ้น Track Matte Key นะฮะ ให้เราปรับตรง Matte เนี่ย เป็นวิดีโอสามนะฮะ โอเค อ่ะ พอเราปรับเป็นวิดีโอสามแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าตรงที่เรา mark ไว้เมื่อกี้เนี่ย มันจะหายไปนะฮะ ทีนี้ก่อนที่เราจะ replay ดูนะฮะ ก็ให้ double click ที่ layer ของ title ขึ้นมาหนึ่งทีนะครับ เราจะมาเปลี่ยนตัวอักษรให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือให้เรามาตรงในส่วนของ Fill แล้วก็ Color สีเขียวตรงนี้นะฮะ ปรับมันกลับมาเป็นสีขาวครับ แล้วกดโอเคเลยฮะ แล้วกดกากบาทปิดไป อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ ว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไง อ่า เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ปึ๊บ นี่ ถ้าเราอยากให้มันสุดแค่นี้ แค่ครบพอไม่ต้องให้มันย้อนลบนะฮะ เราก็ลดตรงส่วนของ transparency มานะฮะ ให้มันอยู่แค่สุดเอฟเฟกต์ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะฮะ อ่า ลองดูอีกที ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ ง่ายๆ ง่ายๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ Export ไปใช้งานได้เลยนะฮะ โดยการกด Export Media อ่า Format เอช สองหกสี่ นะฮะ ถ้าใครจะเอาเป็นวิดีโอมาก่อนก็เลือกตรงนี้นะฮะ ในที่นี้ถ้าเอาไปลงแค่โซเชียลมีเดีย YouTube อะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็ผมก็จะแนะนำให้ Export ออกมาเป็นในส่วนของ YouTube หนึ่งพันแปดสิบ พี เอช ดี นะฮะ ส่วนใครที่จะเอาไปทำเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ เป็นภาพ GIF นะฮะ ไฟล์ จี ไอ เอฟ เนี่ย จริงๆ มัน มันผมไม่แน่ใจว่ามัน Export ใน Premiere Pro ได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าตัวผมเองอ่ะก็ไม่ได้เป็น อ่า มืออาชีพในส่วนของโปรแกรม Premiere Pro นะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าจะทำไฟล์ GIF โดยส่วนตัวผม ผมจะโยนวิดีโอลงไปในเจ้า Photoshop เวอร์ชัน ซี ซี แล้วก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ GIF อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ อ่า มือใหม่นะฮะ สำหรับมือใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่ทราบเทคนิคการทำตัวอักษรวิ่งเหมือนเราเขียนขึ้นมา อ่า บนวิดีโอนะฮะ หรือว่าที่จะเรียกว่า writeoneffect ก็ได้นะฮะ ก็ต้องขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe Channel ของ Shoot or Die ด้วยนะฮะ ก็หวังว่าเราจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมากันอีกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เราจะมีเทคนิคอัปเดตให้ทุกคนมาสนุกกับการทำภาพ ไม่ว่าจะภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวนะฮะ กันตลอดเวลาครับนะฮะ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ Shoot or Die ครับ สวัสดีครับ